ครับ สวัสดีครับ มาดู อีกคลิปนะครับว่า ลุงอิดเนี่ย ทำความสะอาดต้นพันธุ์นะครับ เยอะครับ เยอะ สวยๆครับนี่ เมื่อเช้าก็ตัด ประมาณ10 กอมั้งฮะ ได้เยอะขนาดนี้ กอใหญ่ๆนะครับ ได้ไปแล้วก็ ลูกค้าก็ไปชำนะครับ ชำน้ำสัก 7-10 วัน หรือว่าบ่มก็ได้นะครับ บ่มในถุงปุ๋ยหรือว่าที่สะดวกนะฮะ แต่เราจะเน้นนะครับ ที่การชำน้ำเพราะว่า รู้สึกว่า พอมันออกหน่อออกรากแล้วทำให้ ง่ายกับการนำไปปลูก หน่อมันจะแข็งแรงนะครับ รากจะแข็งแรง การบ่มก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ใครที่กดติดตามแล้วจะได้ เห็นว่า ลุงอิดได้สาธิตวิธีการ ทั้งชำน้ำการบ่มนะครับ ให้ได้ดูกัน นะฮะ บางคนก็อาจจะ ทำในดินด้วยอย่างนี้เราก็รดน้ำ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันมีหลายวิธีด้วยกัน เพียงแต่เราจะ ถนัดแบบไหนนะครับ แต่ถ้าทำน้ำนี่มัน เห็นผลเร็วเราสามารถ ดูแลควบคุมมันได้ เห็นมัน ทั้งรากและหน่อมันงอกมาแล้วก็ พร้อมที่จะนำไปปลูกได้นะครับ เตรียมดินเรียบร้อยแล้ว การปลูก ก็ มีทางยกร่อง ก็ได้ไม่ยกร่องก็ได้นะครับ ถ้ายกร่องเนี่ยมันต้องคือพูดง่ายๆมันก็สวยนะครับ ผลที่ได้ก็จะออกมาสวยงาม แต่มัน ขั้นตอนหรือว่าอะไรต่างๆเราก็ต้องดูแลกันไป แต่ลุงอิดเนี่ยจะเน้นที่ ปลูกในพื้นราบนี่นะครับ ในทุ่งนาในสวนอะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา ลุงอิดจะใส่ใจดูแล ในระยะเดือน2เดือนแรกนะครับหลังจากนั้นก็ ผลส่งมาอะไรต่างๆมันก็ งามของมันเองนะฮะ ก็ใส่ปุ๋ย ขี้วัวไป นะครับ ที่เขาทำเป็นธุรกิจการค้าเนี่ยเขาก็จะ ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้แต่ว่าลุงอิดไม่เน้นนะฮะ บอกเพื่อนๆว่าถ้าเลี้ยงวัวก็ เอาปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละครับ นะ ปุ๋ยขี้วัวในบ้านของเรานั่นแหละ นะฮะ ไม่ต้องเปลือง ลุงอิดก็ไป ขอปุ๋ยขี้วัวบ้านข้างเคียงนะครับ เพราะว่าถ้ามี หญ้ามีอะไรเหลือ จากการให้เพื่อนเพื่อนไปเป็นท่อนพันธุ์ก็ลุงอิดก็ให้ บ้านที่มีวัวข้างๆนะเขาก็มาตัดไป เขาก็นำขี้วัวมาแลกนะครับ ก็ได้ ประโยชน์ซึ่งกันและกันไปนะครับ ถามลุงอิดว่าอยากเลี้ยงวัวไหมอยากมากเลยนะครับ ว่า ด้วยภารกิจหลายอย่างเนี่ย ต้องเดินทางไปโน่นนี่นั่นนะฮะดูแลงานวิชาการด้วยอะไรต่างๆ ถ้าไม่ได้ไปสอนหนังสือก็เนี่ยอยาก ลงวัวนี่แหละ แต่ว่าแม่บ้าน นะครับเป็น ผู้บริหารโรงเรียน เวลาเขาจะไปไหนที มีภารกิจ กลางคืนหรือว่า อะไรต่างๆหรือว่าไกลๆลุงอิดก็ต้อง พาไปนะครับขับรถพาไป เป็นห่วงครับ เดินทางไปคนเดียวมัน ลำบาก ตาก็ไม่ดีด้วยเราก็ เหมือนเป็นแขนขาของเขาอีกอย่างนึงเป็น หูเป็นตาให้ ภรรยาเข้าไป ใจผมอ่ะ เป็นคนชอบทำงานนะครับ ถามว่าถ้า มีคนอยู่กับ เป็นเพื่อน กับแม่บ้านเนี่ยผมไป กลับไปสอนหนังสือแล้วนะ ตอนนั้นลูกชายยังเรียนมัธยมอยู่ผมก็ได้ ไปสอนหนังสือ อยู่ต่างจังหวัด ไปเดินทางไป นะครับ หลายจังหวัดนะครับผมไป ใช้ชีวิตคุ้มมาช่วงนั้น นะครับมหาลัยก็ส่งไป สอนใน หลายจังหวัดนะครับ สนุกสนานกับ นักศึกษาไปนะครับ ให้ความรู้บริการวิชาการไป แต่ถ้าไม่ได้ไปสอนอย่างนี้จริงแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับอยาก ลงวัว นะ เพราะว่าหญ้าเรามีแล้ว สวยเลยนะครับแต่ลงวัว ลุงอิดก็ กำลังคิดคิดเลงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่า ได้โอกาสเหมาะก็ อาจจะได้ลงวัว นะครับ แม่บ้านยังห้ามอยู่ <laughs> ก็กลัวลุงอิดเหนื่อยว่างั้นครับ <laughs> กลัวลุงอิดเหนื่อย บอกว่าเราเคยทำงานอยู่แต่ ในร่มในห้องแอร์อะไรประมาณนี้ เขากลัวเราจะเหนื่อยจะอะไรไป ยิ่ง พักหลังนี่ สุขภาพ ไม่ค่อยดีด้วยนะครับอายุ คือลุงอิดก็แข็งแรงนะครับไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเพียงแต่ว่า เขาเห็นเรา อายุ มากขึ้นก็ น่าจะพักผ่อนบ้าง จริงลุงอิดยังไม่เกษียณนะครับอายุยังไม่เกษียณ เกษียณอีกทีก็ ถ้านับอายุโอ้อีกหลายปี เป็นคนโชคดีหน่อยตรง ที่ ทำงาน มาก่อนแล้วนะครับลุยงาน โอ้สนุกสนานมากช่วงที่ อายุยังน้อย จนได้ ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับเจ้านายไว้วางใจ จบด็อกเตอร์ก็เลย อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจาก บอกพ่อแม่ของเด็กมาเยอะแล้ว ลองไปบอก ไปสั่งสมความรู้ให้ นักศึกษาลูกๆเขาบ้างอ่ะเลยต้อง ออกไปสอนหนังสือ จบด็อกเตอร์ก็เลย ลาออกจากราชการไปสอนหนังสือ มหาวิทยาลัย ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างนะครับ ประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก เรามี ความรู้ความสามารถแต่ว่า ไม่มีประสบการณ์ นะครับไม่มีประสบการณ์ มันก็ อาจจะประสบความสำเร็จน้อย ลงนะฮะ หรือแม้แต่คนเราที่ นะครับ เรียนจบด็อกเตอร์แต่ว่าไม่สามารถที่จะแปลงหรือว่านำ สิ่งที่เราเรียนเนี่ยนะครับมา ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มันก็ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จก็คือว่า ได้จบปริญญาเอกเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถนำมาประยุกต์หรือปรับใช้ ในชีวิตตัวเองได้ก็ถือว่า ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ อย่างลุงอิดเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ ใฝ่รู้นะครับ สนใจในเรื่องของ การวิเคราะห์ข้อมูลก็หลังจากจบ ด็อกเตอร์ก็นำตรงนั้นน่ะจุดแข็งตรงนั้นตรงของตัวเองตรงนั้นน่ะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ได้เป็น ผู้ เชี่ยวชาญที่ดูแล ในเรื่องของงานวิจัยและการวิเคราะห์ ข้อมูล ทางสถิติอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ เราต้องใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับ บางคน เรียนมานะครับแต่ว่า ใช้ประโยชน์ไม่ได้คือ ได้แต่ว่าจบปริญญาเอกอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สามารถ นำองค์ความรู้ตรงนั้นน่ะมาปรับใช้ นะครับ ก็จบไปงั้นนะฮะ แต่ว่าอย่างลุงอิดเนี่ย ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ มีลูกศิษย์ลูกหามี นักวิชาการมา คือพูดง่ายๆมาปรึกษาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ส่งให้ ราชการเหล่านั้นเนี่ยได้ ก้าวสูงขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ งานวิจัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าอยากจะ พัฒนาตัวเองหรือว่า ก้าวขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นใน ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ต้อง พัฒนา วิชาการนะครับ ทำการ ทำวิจัยเพื่อส่งเพื่อปรับ วิทยาฐานะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ลุงอิดจะหยุด สักนิดหนึ่งเพื่อทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ก็จะได้นับ กองแรกจะได้เท่าไหร่ ได้สัก500-600มั้งฮะ คงยังไม่ถึงพันหรอก เย็นๆหรือว่าพรุ่งนี้ต้อง ตัดอีกรอบ พวก เศษที่เหลือนี่ก็ ทิ้งไว้แห้งแล้วก็เผาได้นะครับ ให้ดีก็ นำไปเป็นปุ๋ย นะครับ แต่ใครทำปุ๋ยหมักนี่โอ้ สบายเลยนะครับ พวก เนี่ยลุงอิดอยู่บ้านอย่างเงี้ยฮะ นุ่งกางเกง หูรูดตัวหนึ่ง ถอดเสื้อ ร้อนครับก็ต้องอย่างนี้ ร้อน แต่ถ้าแดดออกมาเนี่ยไม่ไหว นะครับ อีกสักพักนี่ ตรงนี้ช่วงเช้าเนี่ย ฝั่งนี้เทอริสด้านนี้นี่ เขาจะเป็น เย็นนะครับเย็น พอสัก บ่าย หนึ่งบ่ายสองฝั่งนี้แดดเลย ไม่ต้องทำให้ หลังคายื่นออกมาจะได้ นะครับต่อหลังคามา ใจยากเราจะต่อตรงนี้นะครับออกไปสัก ห้องใหญ่ๆนึงนะครับ เดี๋ยวให้ อีกสักพักก่อนนะครับ ทำความสะอาดแล้ว ทีนี้เราก็จะ ต้องมานับกันนะครับ นับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาดูกัน นะครับ โอ้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนี่ นะครับ 10 15 20 25 30 35 45 เห็นไหมครับงาม50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100ครบ100เนี่ย เราจะต้อง เอามาวางไว้นะครับอันนึง นี่คือ หนึ่งอันนี้คือ100แหละจะได้จำได้นะครับ งั้นเดี๋ยวลืม5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100ครบ200นะครับ ไม้ที่2มาไว้นะครับ200เลย นับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ กองแรกนี้ได้550นะครับ ตรงนี้550ท่อน ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อลุงอิดจะได้ จัดทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงก็ท่านที่ต้องการสั่ง ท่อนพันหญ้านะครับท่อนละ1 บาทก็มาที่ เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง 081-204-9151 ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ